ค่ะ น้องแมวคลอดสี่ตัว ไหนดูสิ ดูสิ ถุง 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 เอามาโชว์หน่อย เห็นไหมคะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย กี่ตัว ถุงกี่ตัวลูก อีถุงกี่ตัว อีถุงกี่ตัว หนึ่ง หนึ่ง สี่ตัว หนึ่ง นี่นี่ นี่ค่ะ ไหนโชว์ โชว์ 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 อ่า มีสี่ตัว อ่ะ ถ่ายทางนี้เหรอ กี่ตัว อ่ะ โชว์หน่อย โชว์หน่อย อืม สี่ตัว สี่ตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวอีกแล้ว คลอดแต่ลูก มีแต่คลอดกับคลอด อ่ะ มีแต่คลอดกับคลอด มีแต่คลอดกับคลอด นี่นี่นี่ คาเฟ่แมว <laughs> อ่ะ นี่ สี่ตัว นี่ อันนี้ดำ อันนี้ดำสนิทเลย มีดำสนิทด้วย นี่ นี่ดำสนิท ดำสนิทเลย ดูสิตัวนี้ดำ ไป ดำสนิทกี่ตัวนี่ นี่ก็นี่นี่ท้อง เออ อ่ะ ทิ้งแล้ว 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 ทิ้งไปเลย เอา เอา ต้มยำ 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 ต้มแกง เออ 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 เอาไป เอาไปต้มยำ อ่ะ ไป <laughs> อ่ะ กอดคอไว้ กอดมันไว้ โอเค อย่างนี้แหละค่ะ <laughs> เออ ตื่นเช้ามาก็มีคนมาอยู่ด้วย เพิ่มสมาชิกอีก สี่ตัว อ่า หลายคอกมาก รวยจริงๆเลย รวยรวย อ่ะ